เออไปไปเออ อืม
เอาดิเอาติดมาดิ เออ
อืม อืม
เอาว่ามีหม้อจะหุงข้าวจากพัทยาหม้อตรงหม้อเล็กๆอ่ะ
เยน่ามาก็ไม่ได้ยังไม่ได้ให้
อืม
ไม่จะหุงมาจากที่นู่น
อื
ต้องโหหรอกเจ๊
ม
แต่
อืมเออไป
มันมีผัดพริกหมูไก่นั่นอยู่ใน
เออไป
ข้าวอ่ะ
อืม
เออเด็ก
อ๋อนี่เอามา
อ้าวเจอแล้ว
อืมอืม
เจอแล้วยาแก่แล้ว
เจ๊เฮ้ย เอาน้ำตรงนี้มาให้หน่อยดิ
เจอแล้วแก่แล้วอ่ะ
เนี่ยน้ำเนี่ยขวดฝาสีเหลืองเนี่ย
เอออืม
สมบัติ1,500 ล้านเข้าห้องไปแล้ว
อืม
เฮ้ยไอ้ก็นอนโจมก็ได้
อืม
บ้านไม่ร้อนเลยนะ
เออ
โป่งหายใจโล่งเลย เนี่ยจะนอนตรงใต้หิ้งแม่
อืม เออ เอออืม
อะไรนะ
อืม อืม
กลัวอะไร
อืม
เสียงไม่มีแล้ว
อืม
พอข้างนอกไม่มีอะไรแล้ว
หวานถึงเตียงที่แม่
อืม
นอนก็ตรงนี้นอนกับพี่เล็กสิ
อืม
มันน่ะ โอ้ยพรุ่งนี้มาถึงก็รู้เองแหละ
ในห้องก็มีสองเตียงใครจะนอนบ้างอ่ะ
เตียง1,500ของทุกอย่างเข้าห้องหมดแล้ว ยกเข้าห้องหมดแล้ว เตียงไม่มีเลยข้างนอกมีขอให้ใช้อยู่เตียงเดียว เออสองเตียง
อืม
เอาไว้ใช้เตียงแล้วเจ๊เตียงหนึ่ง นี่เจ๊นอนตรงนี้นี่ ตรงโต๊ะเลย
อืม
โอ้โหนั่งเล่นกับพี่น้อง เจ๊นอนตรงข้างเตียงเลยเนี่ย
อืม
ข้างกินข้าวเนี่ย เดี๋ยวให้คนละเตียง
อืม
แล้วฉันเอามาต้อง เอามาสองตัวเนี่ย
เออเอามาเลยพักพ่วงอะไรของเจ๊ก็เอามาซะ
เนี่ยพักพวก
พักเจ๊พักพ่วงของเจ๊มีก็เอามานะพักเก่าของฉันมาอยู่
พัดลมเลยผ้าห่มเลยมาลองนอนนะเนี่ย
อืม
ของไม่ได้นอนไม่ได้เลย
อะไรเหรอ
แหม จำภาพเก่าๆนั้นไว้ดีว่า
ขอบคุณค่ะ
เก็บเตียงอะเก็บของขึ้นเตียงเยอะขนาดไหนจำภาพได้ไหม จำได้ไหม แล้วเดี๋ยวมาพรุ่งนี้แล้วมาดูว่าภาพนั้นมันมีอยู่ไหม
ว้าว
โอ้โห แล้วมาดูแล้วกัน มาเช้านะ ตอนนี้บ้านเนี้ยมีอยู่5 คน
เก็บไหม
คืนสุดท้ายไง
เก็บไหม เก็บไหม
เออจำ